ให้เพื่อนออกตัวก่อนป่ะ
เพลงโยมา
เข้าฟางไม้แรก โอ้โหสูสีกันมากครับ สูสีมากสูสีมาก เข้าฟางนำครับเข้าฟางนำ สูสีมากนาเดีย นาเดียโดดตูมนาเดียโดดแล้ว นาเดียโดดไปนาเดียยังนำอยู่ครับนาเดียยังนำอยู่ นาเดียยังนำอยู่นาเดียยังนำอยู่สูสีมากครับสูสีมากนาเดียมาอยู่ ดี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 เตรียมตัวจะโดดครับดีดีไม้สาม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 ว่าไงดีดีไม้สามโดดโดดโดดตูมดีดีลงมาแล้วครับดีดีลงมาแล้วดีดีไม้สามลงมาแล้ว ลงมาแล้วช่วงแล้วครับตอนนี้โอ้โห ช่วงมาแล้วครับดีดีนำห่างสามช่วงตัวครับดีดีนำห่างสามช่วงตัวสามช่วงตัวดีดีมาแล้วนำห่างสามช่วงตัวดีดีมาแล้วดีดีมาแล้วชมชมชมโดดชมโดดชมโดดไปแล้วครับห่างอยู่สามช่วงตัวนะครับ ห่างสามช่วงตัวทันไหมทันไหมโอ้โหแรงมากที่สองโอ้ย ชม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 สู้อีกนิดเดียวชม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 ยิงนิดเดียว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  โอ้ ที่หนึ่งครับที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้มันมากมันมาก โอ้ สุดสุดเด็กๆพยายามได้ดีมากครับผู้ปกครองก็เชียร์กันสุดใจขอบคุณมากครับ